สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับเจ้า CL 300 ด้วยนะครับวันนี้บอกเลยว่ามีภารกิจอีกแล้วนะครับก็คืองานแข่ง Enduro นะครับของเจ้า CRF นะครับ CRFL CRF Rally ต่างๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวไปดูในงานกันนะครับว่า สนุกแค่ไหนนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะเอาเจ้า CL เนี่ยนะฮะ ขี่ไปที่งานเลยนะครับผมไปดูภาพบรรยากาศกันครับไปฮะ ครับแล้วตอนนี้ก็มาถึงงานเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ งานของเรานะครับผม ก็ตอนนี้ลูกค้านะครับ แต่ละคนที่มาแข่งขันในวันนี้ก็เตรียมตัวที่จะลงแข่งขันกันแล้ว แล้วทางร้าน Honda Asia ก็สนับสนุนในรุ่นของ CRF ครับผมนี่ฮะถ้วยรางวัลของเขาเดี๋ยวมารอดูว่าใครจะได้รางวัลบ้างและรอชมภาพบรรยากาศครับผมไปกันเลยฮะ ครับแล้วตอนนี้ก็มาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องของการแข่งขันนะครับรถ CRF Enduro ของเรานะครับบอกเลยว่าสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็ด้านนี้คือรางวัลนะครับเดี๋ยวรอนะครับมากันครบแล้วเราจะประกาศรางวัลนะครับแล้วเดี๋ยวจะ ทีมงานเราก็จะแจกรางวัลให้กับผู้ที่ชนะเลิศนะครับผมยังไงฝากเจ้า CL 300 ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมในกิจกรรมครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ